กราบเรียนสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผมและในครั้งนี้เองก็เป็นเกม Trial of Mana นะครับหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือ seiken densetsu ภาคสามนั่นเองนะครับและในครั้งที่แล้วเราก็ได้มาหานักบวชแห่งแสงแล้วก็ได้มาแนะนำว่า ให้ไปเอาดาบศักดิ์สิทธิ์ของมานามาเพื่อปราบกับเพื่อปราบอะไรนะเจ้าไอจอมเวทปฐมชาตินั่นนะฮะ แล้วในครั้งนี้เราก็จะทำการเดินทางไปหาตรงน้ำตกกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเลยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะหมดธุระและไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะครับ ตรงนี้ของเก็บไปหมดแล้วอ่ะเจอชาร์ลอตนะครับ
ねえ、シャルロットもついていっていい？おじいちゃんとあんたしゃんの話を聞いたんでち。あんたしゃんただものじゃありまちんね。
แอบฟังอีกแล้วนะเราอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
そこを見込んでお願いがあるんでち。さらわれたヒースを探すの手伝ってほしいんでち。
ダメだ。これから先の道のりは長くて危険だぜ。君みたいな幼い子がついてこられるような旅じゃない。早くおじいちゃんのところに帰りな。
อืมไม่ใช่หนทางที่แบบที่เด็กแบบเธอจะมา
ヒースのことは
ได้นะอะไรแบบนี้
俺たちに任しておけ。
ส่วนเรื่องของฮิสแล้วก็เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
きっと探してやるからさ。
จะหาให้เจอให้ได้นะ
うん、意地悪。シャルロットはヒースのことが心配なんでち。こんなにお願いしてもダメでちか？と、もういいでち。ケチケチ、バカカバ、いいだ。
ตันลัก เอาด่าตัวอีก เอ้ยไปก็ได้ มา let's go นะครับผมไปตามทาง
してぶっ飛ばすぞ。
ลบ
まだまだね。
โอ้ย โอ้ยโดนตบหนึ่งที โอ้ย ไม่ได้โบนัสเลยครับ
調子でいこう。
ตบสักทีนึงก่อน
敵だ、注意しろ。
さあ、ウィル・オ・ウィスプを探しましょう。
เราไปตามทางกันนะครับ
ああ、俺は必ず世界最強の剣士になる。
ちょっと待ってて。
เกิดอะไรขึ้นหรือ อ๋อ เป็นทางที่เป็นทางขาดนะครับ เจอแล้วทางที่เราจะต้องไปต่ออยู่ตรงนี้นะครับผม
この滝の水からマナの力を感じる。ここの上の方に変な横穴があったよ。ウィスプがいるかもしれない。
โอเค ซ้ายบนนะครับผม เราจะต้องไปหาทางขึ้นนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้แหละ ทางข้างหน้านี้นะฮะ
仕方ないわね。行くわよ。この。
โอ้ย ไม่โดนสักที อืม สักที โอ้ย โดนตี บังอาจมาก damage สิบเปอร์เซ็นต์ของข้า
さあ、ウィル・オ・ウィスプを探しましょう。
โอ้ย
全然手応えがなかったわね。
เรียบร้อยครับผม
仕方ないわね。行くわよ。
ลบ
この。
เอ็งเจล่ามารับแทนนะฮะ นี่แหละ แทงหน้า
早く次に行きましょう。
あれがフェアリーが言ってた横穴だな。向こうに渡るにはどうしたらいいんだ？
นั่นสิ จะข้ามไปอย่างไรกันดี
そっか、あなたたち飛べないんだもんね。
นั่นสินะ พวกเธอก็บินไม่ได้หรอกนะแต่ว่า
でも、ここなら滝の水からマナの力を取り出せそうね。
โอเคจะขอยืมพลังจากสายน้ำของน้ำตกนะครับ
あなたたちを向こう側に渡せるか、やってみるよ。
โอ้มันได้กึ๋ยตันเหรอ
やったね。
ไปข้ามฝั่งเสร็จเรียบร้อยโดยแฟรี่นะครับ เฮ้ย มีของให้เก็บด้วย
すぐに叩き切ってやるぜ。
มีเกาะแตกด้วย ลบ เอ็งเจราตบ เยี่ยมพูดฮะ
全然手応えがなかったわね。
ได้ลูกอมทิ้งดองน้อยนะฮะ มามารุดรปุได้มาเรียบร้อยครับ อันนี้ด้วยอีกหนึ่งอัน เงินสิบสี่ลูก
ここは私に任せて。
โอ้ยโอ้ย ดีมาก
今ならどんな敵にも勝てる気がするわ。
level up หรือ ลบ
私たち強くなったのね。
ตายเหมือนภาค อ่า ตายเหมือนภาคแบบเก่าเลยนะครับ ตายแล้วแบบอะไรนะ กระดูกกระเด็นออกมาเต็มไปหมด เดี๋ยวนะ ขอสำรวจซิว่ามันมีไอทงไอเทมอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ มีหีบด้านนั้น เอาติด เดินติด รู้สึกวันนี้เล่นเบอร์เบอร์ฮะ
協力してぶっ飛ばすぞ。
มันคือป๊อก
弱すぎて暴れ足りないぜ。
ช็อกโกแลตทิ้งนองนอยอีกแล้วนะฮะ หนึ่งอัน อ่ะ ฮิวสักหน่อย ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ
もう邪魔ね。こっちは急いでるのに。
ลบ
こんなもの？
อุ้ย เกือบ อืม อุ้ย โดน มาจากไหนเนี่ย โอ้โห โดนทีโดนกระจายเลยนะฮะ
何も問題なかったわね。
หันหลังมาปุ๊บขวาน ขวานฟาดหน้า อีอดเลย รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีที่เซฟนะครับผม เดี๋ยวนะ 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 เกียร์เรามาจากฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิ ไอ้มีของหนึ่งชิ้นนะฮะ ป๊อก มันคืออะไรเนี่ย ยาไบเซอร์เหรอ มันเป็นไอเทมแบบไหนวะ เดี๋ยวกระผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ เอ่อ อ๋อ มีของหลายแบบเลยนะครับเนี่ย อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาสำรวจดูที่หลังก็แล้วกัน อ่า เป็นหมวกเหรอ เยี่ยมกูดนะฮะ บวกอะไร บวกพลังป้องกันสาม แล้วก็พลังป้องกันเวทมนต์อีกหนึ่งนะฮะ ใส่ไปแล้วเรียบร้อย เยี่ยมกูดเลย เอ็ม พี ตอนนี้เราเต็มนะครับ ไป เดินทางไปทางข้างหน้ากันต่อนะครับ มีของ เรียบร้อย ฮึ อ่า น่าจะเป็น boss ตัวแรกที่เป็นปูนะ นั่นไงปู เหมียว
強そうなのが出てきたが、こいつが光の精霊じゃないよな。
รู้สึกจะมีตัวแก่งโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
こいつは光の精霊じゃないわ。巨大な魔物よ。でもなぜかこいつからマナの力を感じる。一体どうして？
ใช้ท่าไม่ตายให้หมดนะ ดาบกางเขน
マナの力？こいつ、ただの魔物じゃない。
ขออีกทีนึง
悩んでいる暇はなさそうだ。こいつを倒してから考えるぞ。
いくそれ。
อุ้ย สลับตัวกันสิ
かわせるかしら。
Double attack ฮะ ตบ
ダブルアタッ
สองที
ク。痛いわよ。
ขออีกหนึ่งทีนะครับ
ダブルアタック。
เปลี่ยนตัวนะฮะ แองเจล่าไม่หลบเลย โอ้เรียบเยี่ยมฮะ
この。
อ่ะ ตรงนี้มี mana ให้เก็บนะฮะ ได้แล้วครบหนึ่งรอบนะฮะ
覚悟しな。
ฮะ
どうだよ。
หลบ
十文字切り。
อ่ะ มันติดมือฮะ โชคดีไป
あと一息だ。このまま片付けるぞ。
さすがに疲れてきたわ。早く。
อ้าว ตายพอดีเหรอ เปล่งประกายออกมาเป็นผงธุลีนะครับ level up แล้วจ้า กลายเป็นเลเวลหก
なんだあれ。
มันอะไรกันเมื่อกี้นี่ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้ อันนี้สิ
俺っすよ俺。この俺が皆さんが探してるウィル・オ・ウィスプっす。あの Full matal hugger の体内に封印されてたっす。
เป็นภูตแห่งแสงที่ปากมากจริงนะฮะ
おかげさんでやっと封印が解かれました。事情はさっき皆さんが戦ってる間にフェアリーさんからテレパシーで聞いたっす。いや大変っすね。フェアリーさんもそうっすけど、僕ら精霊はマナがなくなっちゃうと存在できないっすからね。マナを救うためにも協力させてもらうっす。
ねえ、ウィスプさん。光のマナストーンは？
นั่นสิ
ちょうどこの真上、古代遺跡の奥深くにマナストーンはあるんすけどね。ちとここからじゃいけないっす。マナストーンはまだ無事っす。でも非常に不安定な状態なもんすから、いつか神獣が封印を解いて復活しちゃうかも。仲間の精霊たちを一刻も早く見つけ出して聖域への扉を開きましょう。
อืม นี่แหละครับ หน้าที่ของเรานะครับผม ได้พลังแห่งวิสนะครับ ภูตแห่งแสงเข้ามาอยู่ในกำมือแล้ว ต้องไม่พูดว่า ต้องไม่ใช่ดิ
さっきの衝撃で穴ができてる。
ได้รับมานะครับ ไม่ได้แปลว่าอยู่ในกำมือนะฮะ
近道できそうだぜ。
ทางเปิดแล้ว โอ้ย ภาษาไทยผมบ้าๆบวมๆ โอเค วิวโอวิส นะครับผม ได้เพิ่มเข้ามาก็คือกดแท็บ เพื่อที่ไปอัพ status นะครับ ก็จะมีเวลาอัพเนี่ยก็จะได้พวก อันนี้เป็นธาตุแห่งแสงเนาะ ก็จะมีพวก skill ต่างๆให้เปิดใช้ได้นะครับผม อย่างเช่นเสริมธาตุแสงให้กับอาวุธได้ หรือว่าฟื้นเลือดได้เป็น อันที่สองเป็น Heal Light นะครับ เป็น เป็นแสง heal นะครับ ส่วนอันแรกเป็น Saint Saber ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันล่างเป็น Holy Ball นะครับผม น่าจะเป็นเวทของแองเจล่า
行くぜ。
เดี๋ยวกระผมจะขออนุญาตอัพ status ของแองเจล่าก่อนนะครับ นี่นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันบนเพิ่ม เอ็ม พี ห้า ถาวรนะครับ เลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างเป็น Holy Ball อันนี้เองที่เป็นธาตุแสงให้เราสามารถใช้เวทได้นะครับผม แล้วถ้าเกิดอัพอีกสองเพิ่มพลังโจมตีเวทหรือเปล่า โจมตีศัตรูจะบวก เอ็ม พี สองเหรอ ก็ดีนะ เอาเป็นว่าอัพก่อนก็แล้วกัน นี่น่าจะเป็น ability chain หรือเปล่าอะเป็นว่าพอก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ status เดี๋ยวผมหาเวลาอัพเองก็แล้วกันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆ
俺一人で十分だ。
มีเกาะด้วย
道を切り開いてやるぜ。
ホーリーボールよし。
อ่าแองเจล่าใช้ Holy Ball แล้วนะครับ อุ๊ย น้อยบังอาจมาก โอ้ย โอ้โห โดนทีโดนใหญ่เลย
今の戦い、
ชะหน่อยแน่
俺一人でも十分だったな。
น่วมเลยเรา เฮ้ย มีของได้ไงนี่ ข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าเก็บไปแล้วนะ
みんな
เฮ้ย เดี๋ยว
行くわよ。
โอ้ย โดนตบ
俺たちは強くなっている。
อ๋อ รู้สึกว่าตรงนี้จะลืมเข้ามาสำรวจนะครับ ได้จอกศักดิ์สิทธิ์มาหนึ่งอัน เฮ้ย ติดพิษเหรอ ต้องใช้ยาแก้พิษนะฮะ ไป เฮ้ย รู้สึกว่าข้างบนจะมีของให้เก็บด้วยเหรอ เออ โอเค โอเค เจอทางแล้วฮะ กลับมาเกิดใหม่แล้วเหรอ
もう邪魔ね。こっちは急いでるのに。
ตบสักทีหนึ่ง
こんなもの？
โอ๊ย บังอาจ
俺たちは強くなっている。
อ๋อ ตรงนี้นี่เองที่เราไม่ได้เก็บนะฮะ นู่นด้วยเหรอ ไปยังไงวะ อ๋อ ต้องมาจากทางอื่นนะฮะ ผมว่า ผมว่าช่างมันก่อนก็แล้วกัน
もう邪魔ね。こっちは急いでるのに。
แทงหนึ่งที
早く次に行きましょう。
พาราวะไปแล้วนะครับ กระปุ้ง จุบพกมาตรงนี้นะครับ อ่ะ เดินทางกันต่อ เออ ไม่ทันตั้งตัว อะฮือ ปลิว
なんてことするのよ。
お前らのおかげで滝の洞窟の結界が消え、労せずして
อ้าว
聖都ウェンデルへの進行が可能になった。
เวนเลย เข้าไปหาเวนเดลได้เลยนะฮะ
その礼をさせてもらっただけのことだ。ありがとよ。よし、行くぞ。
ฉันหอยแน่ล่ะ
どうすれば。
ทำยังไงดี แล้วไงต่อฮะ เราจะรู้สึกตัวอะไร อืม นี่จะเป็นแฟรี่ละ หลายตัวนะฮะนี่
ああ、マナの木が枯れていく。
ต้นไม้แห่งมานากำลัง
聖剣を抜く勇者を見つけ、
แห้งเหี่ยวนะครับผม
マナの女神様を覚醒させなければ。
ต้องหาผู้กล้ามาดึงดาบให้ได้
人間界の光の司祭様にこのことをお知らせしましょう。
ต้องไปบอกให้นักบวชแห่งแสงในโลกมนุษย์ได้รับทราบนะครับ
さあ、手遅れになる前に急ぎましょう。
ก่อนที่สายเกินแก้เราต้องรีบไปแล้ว อ๋อมีหลายตัวแฮะ
もうダメ。
何を言うの。もう少しじゃない。頑張って。
ありがとう。でも、残りの力では人間界まで持たないよ。
อ้าว จะล่วงไปแล้วเหรอ
残りの私の力、あなたに託すわ。
ล่วงไปแล้วหนึ่ง
頑張って。
私たちも、もう限界。あとはよろしくね。
勇者を見つけ、必ずマナの木を救って。
เหลือเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไอ้ยะแล้วเราจะรู้สึกตัวมาอยู่ที่ไหนล่ะนี่ฮะ อะไรนะ โดนจับเหรอที่นี่มันที่ไหนกันนี่
ここは。
หรือว่าเป็นคุกของเวนเดล แต่เวนเดลไม่น่ามีคุกนะ
くそー、なんだこりゃ。
หรือว่าอยู่ที่นาวาวะ
出せよ。
し
ฮะ
静かに。
ชูเงียบๆหน่อย เควินเองนะครับ
誰かいるのか。教えてくれ。ここはどこだ。
บอกว่าสิที่นี่ที่ไหน
おいらケビン。
ข้าชื่อเควิน
ここ
ที่นี่คือ
ジャドの地下牢。
อ๋อ
ビースト兵
เมืองเจนนะครับผม
お前たち滝壺で拾った言ってた。
สรุปโดนพบอยู่ที่เมืองเจนนะฮะ
気づいた時に邪魔されないよう
โดนจับไปแล้ว
ここに運んだらしい。ちょっと待って、一緒にここから出よう。どうやってだって？へっ、おいらに任せろ。
ปล่อยเป็นหน้าที่ของข้าเอง เอ๊ะ ยังไง
こら、何を話している。おとなしくしろ。
元気か、フレディ。
ケビ
เฟดดี้
ン、悪いがおとなしくしててくれ。
อืม
ルガーの命令なのでね。
お前、獣人王の後継者、牢屋に入れた。このこと、獣人王に伝える。
ちょ、ちょっと待ってくれ。俺はルガーの命令で仕方なく。
อืม จริงๆ เฟดดี้ก็ไม่อยากทำอะไรเราอะนะแต่ว่าด้วยความสั่งของลูเกอร์เนาะ
わかったよ。ルガーもどうかしてたんだな。な、何かの間違いだろう。さ、さあ、出ていいよ。その代わり、獣人王様には。
ต่อยพัวอื้อหือ
うわっ、そう、騙したな。
หลอกกันได้นะ
すまん、フレディ。
ข้าทำไปเพื่อความอยู่รอด อย่าลืมปล่อยข้าด้วย อ่า
開いたよ、出ておいで。よし、じゃあ港に急ごう。この町脱出しよう。船があるはずだよ。
รู้สึกว่าจะมีเรืออยู่นะ
獣人たちウェンデルに攻め込んで町の警備手薄になったら町の連中船出すってオイラ捕まる前に話してた。
เฮ้ยมีรูปปั้นมานาให้เลยเซฟพอดีเลยเยี่ยมกูดฮะ
急げば間に合う。そこの女神像にお祈りして回復しといた方がいいよ。
อ่า โอเคนะครับ
さあ急ごう。
อ่ะ รีบกันเถอะ แตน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  เควินมาเป็นพรรคพวกแล้ว โอ้ย น่าสงสารเฟรดดี้อ่ะ ปะโถ โดนจนได้นะข้า ดูสิ มีอะไรให้เก็บไหมฮะ เอ้ย ไปยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยว อ่ะอ๋อ เยี่ยมเลยครับ ได้ เอ็ม พี up นะครับผม โอเค บวก เอ็ม พี ถาวร สิบ ฮะ ป๊อก ได้นาง อะไรนะ จอกศักดิ์สิทธิ์นางฟ้านะครับ โอเค ตอนนี้เวลาของคลิปนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะครับ เป็นที่น่าเสียดายไปมากๆเลย โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็สามารถกดกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมตอนต่อๆไปกันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ